หลังจากที่ part 2จบไปนะครับและนี่ก็คือ part สุดท้ายของเรื่อง Black Hawk Down จริงๆแหละหลังจากที่ภารกิจผ่านไปได้ 40 นาทีหลังจากการจู่โจมเกิดขึ้นทุกๆฝ่ายกำลังล่าถอยหลังจากเข้าไปโดเป้าหมายได้สำเร็จไม่นานก่อนที่ภารกิจจะสิ้นสุดลงนะครับจู่ๆ Black Hawk ลำหนึ่งรหัสชื่อว่า Super 61 ถูกยิงด้วย RPG โดนเข้าไปจังๆครับที่ทำให้เครื่องบินหมุนติ้วๆนักบินชื่อว่าคิฟเอลวิสวอลคอตพยายามเอาเครื่องลงอะครับให้มันแบบดีๆแต่ก็ไม่สามารถทำได้ก่อนจะตกลงไปในย่านที่พักอาศัยไหลไปเรื่อยๆและไปหยุดอยู่ที่กำแพงบ้านหลังหนึ่งห่างจากอาคารเป้าหมายที่พวกเขาเข้าไปซิลมาได้ประมาณ 274 เมตร นักบินทั้งสองคนเสียชีวิตทันทีหลังจากเครื่องตกลูกเรือทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสคือจ่าสิบเอกเลดาวดีและจ่าสิบเอกชาลีวอร์เรนนอนเป็นผักนิ่งๆเลยครับไม่สามารถขยับตัวได้ส่วนอีก2คนรอดชีวิตจากเครื่องตกก่อนจะเริ่มป้องกันเครื่องบินคือจ่าสิบเอกแดเนียลบุชและจ่าสิบเอกจิมสมิธหนึ่งในนั้นคือหน่วยเดลต้าฟอร์ส ในเวลาต่อมากองกำลังติดอาวุธของกลุ่ม SNA ได้ระดมชาวบ้านในพื้นที่ด้วยการตะโกนผ่านโทรโข่งว่าออกมาปกป้องบ้านเรือนของพวกคุณไม่เช่นนั้นคนกลุ่มนี้จะเข้ามายึดกลุ่มชาวบ้านมากมายได้ลุกขึ้นมาหยิบอาวุธต่อต้านทหารสหรัฐก่อนจะเริ่มแพร่กระจายไปทั่วบริเวณทุกซอกทุกมุมอาคารใกล้เคียงต้นไม้เริ่มมีชาวบ้านติดอาวุธโผล่มาให้เห็น เมื่อแบล็คฮอคลำแรกตกนะครับชุดกู้ภัยประกอบไปด้วยพลร่มกู้ภัยและ Little Bird ก็ได้บินเข้ามาคุ้มกันซากเครื่องบินที่ร่วงนักบิน Little Bird ที่ได้เข้าไปช่วยนะครับได้บินควบคุมเครื่องด้วยมือซ้ายข้างเดียวส่วนอีกข้างถือปืนยิงชาวบ้านในขณะที่ผู้ช่วยนักบินรีบวิ่งเข้าไปในซอยเพื่อช่วยเหลืออีก2คนผู้ช่วยนักบินได้ประคองทั้งสองคนไปที่ท้ายเครื่องนะครับก่อนจะบินกลับไปยังสนามบินเอาคนเจ็บลงแล้วก็โหลดกระสุนเพิ่มเติมทีมค้นหาและกู้ภัยชื่อรหัสว่าซีซ่าถูกส่งเข้าเครื่อง Black Hawk Super 6X นำโดยร้อยเอกบิลเจคูทับก็รีบบินไปยังจุดเครื่องตกในจังหวะที่กำลังโรยตัวลงไปช่วยนะครับ RPG ก็ได้พุ่งเข้ามาใส่ Black Hawk ของพวกเขาซึ่งเกือบจะทำให้ใบพัดเครื่องขาดควันดำขึ้นหน่วยเดลต้าฟอร์ส2คนก็ตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยได้สำเร็จนะครับก่อนที่พวกเขาจะพบว่านักบินทั้งสองคนเสียชีวิตคาเครื่องไปแล้วและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในหน่วยเดลต้าฟอร์สที่โดดลงไปช่วยก็โดนยิงกดจากทุกทิศทางไม่สามารถกลับขึ้นเครื่องได้ทำให้ Super 6X ต้องบินกลับฐานพร้อมกับควันดำส่วนหน่วยเดลต้า2คนที่โดดลงไปช่วยได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บไปยังจุดรวมพลใกล้เคียงนอกจากนี้พวกเขาได้งัดแงะแผ่นเกราะเคฟลาของแบ็คฮอคมาทำเป็นเกราะชั่วคราวรอการช่วยเหลือต่อไป ตัดกลับมาที่ขบวนภาคพื้นดินกับทีมจู่โจมซึ่งทั้งสองหน่วยนี้เกือบจะได้ต่อยกันไปแล้วเพราะทั้งสองหน่วยนี้ต้องรอนานกว่า 20 นาทีครับกว่าจะเดินหน้าต่อไปได้ขบวนรถก็บอกให้หน่วยจู่โจมรอและหน่วยจู่โจมก็บอกให้ขบวนรถรอซึ่งกว่าจะเคลียร์กันได้ว่าใครจะต้องไปก่อนก็กินเวลานานพอสมควร 16:40 นาทีแบ็คฮอคชื่อรหัสว่า Super Six 4 นักบินชื่อว่าไมเคิลดูแรนกำลังบินวนเหนืออยู่ซาก Super Six 1 ถูกพบเห็นโดยยูซุฟดาฮิฟโมอาลิม ผู้บัญชาการทีม RPG ของกองกำลัง SNA พร้อมกับหน่วย RPG 7 นายกำลังเคลื่อนที่ไปยังจุดตกแรกอย่างช้าๆ หนึ่งในทีมของโมอาลีมได้เห็น Super Six 4 ก็ไม่รอช้าเลยครับ ยิงกลางถนนโล่งๆเลย โดยเล็งไปที่ใบพัดของแบ็คฮอคก่อนที่ลูก RPG นะครับจะพุ่งไปที่หางใบพัด ในตอนแรกๆเหมือนว่าเครื่องจะไม่เป็นอะไรนะ แต่ต่อมาไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละใบพัดก็ระเบิดออก ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะเริ่มแกว่งไปมาหมุนอย่างรุนแรงและก็ร่วงในที่สุด เฮลิคอปเตอร์ได้พุ่งชนกระท่อมสังกะสีชาวบ้านนะครับราบเป็นหน้ากองเลย ส่วนคนที่อยู่ในบ้านสังกะสีคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเสียชีวิตไปหลายศพ การตกของเฮลิคอปเตอร์ลำที่ 2 ได้ดึงดูดชาวบ้านให้เข้ามามุง ชาวบ้านต่างก็พากันส่งเสียงเชียร์สนั่นครับ และในไม่ช้า ชาวบ้านทั้งหมดก็ได้รวมตัวกันพุ่งเข้าหาเฮลิคอปเตอร์ Super Six 4 คนในเครื่องก็พยายามป้องกันตัวเองนะครับ หลังจากการสูญเสีย Super Six 4 ผู้บัญชาการสหรัฐที่สิ้นหวัง ได้พยายามจะปลอบทหารทุกคนที่ถูกล้อมในโมกาดิชู แต่พวกเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ คือกำลังใจแทบไม่เหลือแล้ว ขบวนรถขนาดเล็กของหน่วยเรนเจอร์นะครับที่ถูกส่งมาจากสนามบินใกล้เคียงกำลังวิ่งฝ่าเข้าไปช่วยเหลือทหารที่ถูกปิดล้อม แต่ก็โดนกองกำลัง SNA ซุ่มโจมตีรถฮัมวี่เนี่ยแหละครับระเบิดแตกไป2คัน และทหารเสียชีวิตไป3คน ซึ่งมันห่างจากฐานตัวเองไปประมาณกิโลเดียวเท่านั้นครับก็โดนซุ่มโจมตี ไม่กี่นาทีต่อมากองร้อยชาลีของ Quick Reaction Force จากกองพลทหารภูเขาที่ 10 พยายามที่จะฝ่าชาวบ้านเข้าไปช่วยพวกที่ติดอยู่ข้างใน แต่ก็ถูกซุ่มโจมตีบนถนน โดยกองกำลังติดอาวุธ SNA การพยายามดังกล่าวทำให้ทหารสหรัฐจำนวน 100 นายนะครับยิงกระสุนไปเกือบๆ 60,000 นัด และใช้ระเบิดมือไปหลายร้อยลูกในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ก่อนจะถูกบังคับให้ถอนตัวกลับไปยังสนามบินเหมือนเดิม เหตุผลที่ว่าทำไมทหารสหรัฐไม่สามารถเจาะเข้าได้นะครับ เนื่องจากกลุ่มต่อต้านชาวโซมาเลียบวกกับกองกำลัง SNA ที่เพิ่มเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนกับว่า respawn ใกล้จุด save ใกล้ๆทหารเลยครับ มีการคาดการณ์ว่า Quick Reaction Force ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 9 ชั่วโมงในการบุกเข้าไปช่วย แล้วคิดดูว่า 9 ชั่วโมงที่ถูกปิดล้อมไปนะมันจะเหลืออะไร จุดตกที่ 2 ได้มีพลซุ่มยิงจากหน่วย Delta Force วิ่งลงไปช่วยคือจ่าสิบเอกแกรี่กอร์ดอนและจ่าสิบเอกชั้น 1แลนดี้ชูกัสในตอนแรกๆที่ถูกขอให้บินมาส่งนะจุดตกลำที่ 2 นะครับ คือทั้งสองคนเนี่ยได้ขอให้นักบินจากเครื่อง Super Six 2 บอกว่าเอากูไปส่งที่จุดตกเครื่องที่ 2 หน่อย แต่คำขอดังกล่าวได้รับการปฏิเสธว่ามันอันตรายเกินไปนะ ถ้าเข้าใกล้กว่านี้ ได้แต่มองเห็นเพื่อนสู้จากจุดตกที่ 2 เท่านั้น แต่พอหลังจากกองกำลัง Quick Reaction บุกป่าฝ่าดงไปช่วยเพื่อนไม่ได้ คำขอดังกล่าวจึงได้รับการอนุมัติให้ไปช่วยได้ Super Six 2 ได้บินลงไปช่วยพร้อมกับทำการยิงสนับสนุน เขาได้ปล่อยให้หน่วย Delta Force 2 คนลงพื้นที่นะครับ เพียงแต่ว่า ในขณะที่กำลังยิงสนับสนุนอยู่ดีๆนะครับมี RPG พุ่งเข้าใส่เครื่องในระยะใกล้ๆก่อนจะเหวี่ยงหลบแบบดิจิตอลทำให้ผู้ช่วยหมดสติถึงแม้ว่าจะได้รับความเสียหายมาบางส่วนนะครับจากการหลบแบบดิจิตอลแต่ Super 6-2 ซึ่งบินโดยไมค์กอเฟนาและร้อยเอกเจมส์ยาคนสามารถเอาเครื่องออกจากพื้นที่ได้ก่อนจะทำการลงจอดฉุกเฉินในระยะที่ปลอดภัย ภายหลังจาก Super 6-2 ทำการบินหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่หน่วยเดลต้า2คนซึ่งพวกเขาก็ขาดการสนับสนุนไปโดยปริยายจนถูกกองกำลังโจมตีจากทุกทิศทางสุดท้ายนั้นกอร์ดอนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถไปต่อได้ครับชูการจึงตัดสินใจหยิบปืนคา15ของกอร์ดอนเอาไปให้กับดูแรนเพื่อยับยั้งฝูงชนและ10นาทีต่อมาชูการถูกสังหารจากฝูงชนที่โกรธแค้น จุดตกของเฮลิคอปเตอร์ลำที่2ก็ถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์ยกเว้นดูแรนนะครับที่ยังรอดเขาถูกลากตัวออกจากเฮลิคอปเตอร์โดนหมัดเท้าเข่าศอกทุกอย่างครับจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันแต่ก็รอดมาได้และถูกจับเป็นตัวประกันจากกลุ่มกบฏ SNA หลังจากจบเรื่องนี้นะครับกอร์ดอนและชูการ์ได้รับเหรียญ Medal of Honor ซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศสูงสุดของทหารเลย กลับมาที่จุดตกแรกกันนะครับทหารเรนเจอร์กับหน่วยเดลต้าฟอร์สประมาณ90นายพบว่าตัวเองถูกยิงกดอย่างหนักจากชาวโซมาเลียผู้โกรธแค้นถึงแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทางอากาศแต่กลับไม่สามารถชะโงกหน้าขึ้นมาได้พวกเขาถูกขังอยู่งั้นประมาณทั้งคืนนะครับและต้องงัดแผน2ขึ้นมาสู้บ้างและเมื่อเรนเจอร์และเดลต้าได้กระจายตัวไปตามซอกหลืบในบางครั้งศัตรูก็โผล่มาให้เห็นแค่หัวพวกเขาก็ต้องยิงสู้แล้วต้องหิ้วคนเจ็บไปด้วยอีกฝั่งหนึ่งทหารอเมริกันได้ยึดบ้านสี่หลังบนถนนฟรีดอมโรดและควบคุมตัวชาวโซมาเลีย 20 คนที่อาศัยอยู่ในนั้นเด็กหลายคนถูกขังอยู่ในห้องน้ำหลายชั่วโมงครับจนกว่าทหารจะปล่อยพวกเขาให้กลับไปรวมตัวกับแม่ซึ่งต่อมาก็ได้กล่าวหาทหารอเมริกันว่าถูกใส่กุญแจมือและเอาไปขังในห้องน้ำ 18:40 น.พันเอกชาลีฟฮัสซันจิยูมาเลได้รับหน้าที่ให้จัดการกองกำลังโซมาลีลุกขึ้นมาสู้กับทหารอเมริกันโดยได้รับกำลังเสริมเพิ่มเติมเรื่อยๆในเวลาต่อมาพันเอกชารีฟรวบรวมนักรบรองเท้าแตะได้ประมาณ350 คนนะครับเอาไปล้อมเฮลิคอปเตอร์ลำแรกเลยพร้อมกับอาสาสมัครชาวโซมาเลติดอาวุธและกองกำลังชาวบ้านผสมกว่า100 คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มกบฏเลยนะครับออกค้นหากองกำลังสหรัฐในพื้นที่ เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอว่าแอบอยู่ในบ้านสี่หลังตรงถนนฟรีดอมโรดซึ่งทหารสหรัฐน่ะก็ได้รับการป้องกันเป็นอย่างดีตียังไงก็ตีไม่เข้าครับกลุ่มกบฏเนี่ยก็ได้คิดคิดกันแล้วว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีจนกระทั่งในเวลาทุ่มตรงพันเอกชารีฟได้สั่งให้พลปืนคกขนาด 60 มิลลิเมตรติดตั้งปืนกลางถนนที่ 21 ตุลาคมและถนนอาร์มฟอร์ดมุ่งเป้าไปที่อาคารที่มีทหารสหรัฐหลบอยู่หลังจากนั้นลูกปืนคกก็ตามมาเป็นห่าฝนเลยจนกระทั่ง หลังจากระดมยิงไปได้สักระยะนะครับพันเอกชาลีฟได้รับแจ้งจากญาติในพื้นที่ว่าภายในบ้านน่ะยังมีพลเรือนตัวเองติดอยู่ข้างในแล้วกองกำลังของตัวเองก็พากันเลิ่กลั่กว่าจะยิงต่อไปไหมวะ สุดท้ายนั้นเขาก็โทรไปหาลูกพี่ว่าจะเอายังไงต่อเพราะข้างในมันยังมีพลเรือนตัวเองอยู่ก่อนจะถูกสั่งให้หยุดยิงในเวลาต่อมาสิ่งที่ไอดิดกลัวในตอนนั้นก็คือกลัวว่าพลเรือนท้องถิ่นที่อยู่ในเขตตัวเองนะครับจะลุกขึ้นมาต่อต้านเขาจากการกระทำแบบไม่เลือกหน้านั่นเองทำให้ลูกปืนโคกที่เหลือจะถูกนำไปต่อต้านกองกำลังจากสหประชาชาติแทนพร้อมกับกล่าวหาสหรัฐว่าได้ใช้พลเรือนโซมาลีเป็นโล่มนุษย์เพื่อหยุดการโจมตีแต่ทางสหรัฐก็บอกจะบ้าหรือเปล่าวะ ในขณะที่ถูกระดมยิงจากทุกทิศทางนะครับหน่วยเดลต้ากับเรนเจอร์ยังคงปักหลักรอการช่วยเหลือของกำลังเสริมโดยฐานบัญชาการได้สั่งให้เฮลิคอปเตอร์ AH-6 Little Bird ที่โหลดกระสุนมาแบบเต็มเหนียงเข้าไปช่วยซึ่งยังคงทำงานตลอดทั้งคืนก็ได้บินเข้าไปผลักดันกองกำลังติดอาวุธอย่างต่อเนื่องตลอดคืนนั้น Little Bird บินลงมาไม่ต่ำกว่า10เที่ยวจนถึงเช้า การต่อทหารสหรัฐทั้งคืนของชาวโซมาลีและกองกำลังต่างๆฝ่ายสหรัฐได้เห็นแล้วว่าทำไมกลุ่มนักรบมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนชัวร์แล้วว่าน่าจะมีแค่กลุ่ม SNA ส่วนชาวบ้านติดอาวุธคงกลับบ้านไปนอนแล้วเพราะเขาสังเกตเห็นความถี่ในการยิงและความแม่นยำที่น้อยลงหลังจากเหตุการณ์นั้นสงบไปถึงเช้านะครับสิ่งที่สหรัฐเห็นได้ชัดที่สุดก็คือในบางครั้งกลุ่มนักรบจะโผล่มาแค่หัวไม่ก็ปืนโผล่ออกมาจากกำแพงแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นเกม CSGO ก็น่าจะรู้ดีว่าไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส ทหารสหรัฐยังคงรอกำลังเสริมจนถึงเช้านะครับแต่จะมีใครรู้ไหมครับว่ากำลังเสริมบุกไปช่วยหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถบุกป่าฝ่าดงเข้าไปช่วยได้แล้วมันต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงด้วยกันครับในการรวบรวมกำลังเข้าไปใหม่ก่อนที่ปฏิบัติการจะเริ่มขึ้นนะทางสหรัฐไม่ได้วางแผนสำรองด้วยซ้ำคือเขาคิดแค่ว่าโผล่เข้าไปแล้วก็โฉบแล้วก็ออกมาอะไรแบบเนี้ยเสร็จสรรพแบบเบอร์ง่ายๆเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อประสานงานกับกองกำลัง UN ดังนั้นการเข้าไปช่วยเหลือทหารอเมริกันที่ถูกล้อมจึงมีความซับซ้อนล่าช้าเป็นอย่างมากเพราะภารกิจถูกเก็บเป็นความลับป้องกันข้อมูลรั่วไหลแม้กระทั่งผู้บัญชาการระดับสูงของ UN ก็ยังไม่รู้ ส่วนกองกำลัง UN หลายคนมีความลังเลไม่น้อยว่ากูจะไปช่วยดีปะวะทำให้คนที่ถูกเกณฑ์ขึ้นรถไปนะครับจัดตั้งขบวนแบบเร่งรีบใจครึ่งสู้ๆกลางๆโดนฮาคีแดกไปหมดเลยโดยส่วนใหญ่จะเป็นกองร้อยทหารราบยานยนต์จากประเทศมาเลเซียหมวดยานยนต์ของปากีสถานและทหารราบสหรัฐในเวลา 5 ทุ่มนะครับขบวนที่ถูกจัดแบบเร่งรีบประกอบไปด้วยยานพาหนะประมาณ100คันรวมไปถึงรถถัง M48 ของปากีสถาน 4 คันรถหุ้มเกราะ M113 รถหุ้มเกราะคอนดอร์ของมาเลเซียฮัมวี่ของอเมริกันและรถบรรทุก M939 5 ตันหลายคันเคลื่อนที่พร้อมกันโดยมีรถถังจากปากีสถานนะครับเป็นหัวจ่ายนำหน้าเลยขบวนรถดังกล่าวมีความยาวประมาณ 3 กิโลนะครับและได้รับการสนับสนุนจากทางอากาศมาจาก Black Hawk OH-58 และเฮลิคอปเตอร์จู่โจมคอบบ้า ที่จัดหามาแบบเร่งรีบจาก Quick Reaction Force กองพลทหารภูเขาที่ 10 ในขณะเดียวกัน Little Bird ของ Task Force Ranger นะครับมุ่งเป้าไปที่การปกป้องลูกเรือ และการช่วยเหลือ Super Six One ที่ตก ในขณะขบวนการช่วยเหลือเคลื่อนทัพอยู่นะครับขับไปเพลินๆเลยครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าเมืองโมกาดิชูจู่ๆรถหุ้มเกราะของมาเลเซีย2คันนะครับที่บรรทุกทหารสหรัฐเข้าไปด้วยอยู่ๆนึกอะไรก็ไม่รู้ครับเลี้ยวเข้าผิดซอยอย่างไม่ได้ตั้งใจเลยก่อนจะโดนลูกห่า RPG ได้แหละครับประเคนเข้าใส่จนรถระเบิดและถูกระดมยิงจากทุกทิศทางงานนี้ส่งผลให้คนขับซึ่งเป็นคนมาเลเซียเสียชีวิตเป็นหนึ่งนายบาดเจ็บไปอีกหลายคนพอยิงระเบิดไปแล้วคนข้างในก็พากันวิ่งพล่านเลยเพื่อหาเข้าที่กำบังในทันทีหลังจากรถหุ้มเกราะมาเลเซียแตกไปแล้ว2คันนะครับทหารสหรัฐก็แตกออกมาเป็นฝูงผึ้งก่อนจะโดนยำเข้าไปอีกแต่ก็รอดมาได้ส่วนรถถังปากีที่นำหน้าอยู่นั้นกลายมาเป็นเป้าหมายของ RPG พวกเขาต้องยิงเข้าใส่บ้านที่สวนออกมาด้วยลูก105มิลลิเมตรยิงเข้าใส่บ้านเรือนประชาชนไปเรื่อยๆเลยเพราะความหลอนในขณะที่ถูกยิงกดหนักๆนะครับจู่ๆพันโทบิลเดวิดก็ได้วิทยุไปด่ารถถังปากีสถานเลยมึงมาหยุดที่โล่งทำไมวะรถที่กูนั่งเนี่ยไม่ได้หุ้มเกราะเหมือนมึงนะเว้ยเดินหน้าต่อเข้าเมืองสิวะ ในขณะที่กำลังมุ่งหน้าเข้าเส้นเนชั่นแนลขบวนรถถูกโจมตีหลายต่อหลายครั้งต้องยิงปะทะกันนานเป็นชั่วโมงก่อนจะแยกเป็น2กลุ่มได้สำเร็จส่วนหนึ่งก็ไปรับคนที่โรงแรมโอลิมปิกแต่เมื่อไปถึงแล้วก็ถูกระดมยิงอย่างหนักเลยครับจากทุกทิศทางทำให้คนที่เข้าไปช่วยได้รับบาดเจ็บเพิ่มไปอีก ทางสหรัฐก็ไม่ยอมบอกให้บุกต่อไปแต่ทางฝั่งมาเลกลับปฏิเสธถ้าเราจะบุกป่าฝ่าดงไปแบบนี้เละเป็นขี้แน่ๆผู้พันจนฮัมวี่ของสหรัฐอเมริกาต้องวิ่งขึ้นมาปาดหน้านะครับแล้วยิงมาร์ค 19 40 มิลลิเมตรนี่แหละใส่ตึกต่างๆเพื่อเคลียร์ทางรอบๆโรงแรมจนมันสามารถฝ่าไปได้สำเร็จในเวลา 01:55 น.ของวันที่ 4 ตุลาคมขบวนรถช่วยเหลือก็มาถึงกองกำลัง Task Force Ranger และหน่วย Delta Force ก่อนจะเคลียร์คนออกมาได้สำเร็จและขึ้นรถกลับบ้านทุกคน ถึงแม้ว่าโมฮัมเหม็ดฟาราไอดิดจะออกคำสั่งให้พันเอกชาลีฟฮัสซันจียูมาเลป้องกันไม่ให้ทหารอเมริกันหลบหนีออกจากพื้นที่ไปได้ในตอนนั้นเขาก็เริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตของพลเรือนตัวเองและโอกาสที่จะโดนสวนกลับนะครับถ้าหากสหรัฐที่เหลือตกอยู่ในวงล้อมและถูกสังหารไอดิดเชื่อว่าเขาได้สร้างความเสียหายอันใหญ่หลวงให้กับทหารอเมริกันมากพอแล้วและยังมีดูแรนเป็นตัวประกันซึ่งอันนี้เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่าเขาสั่งเปิดทางให้ขบวนช่วยเหลือเข้าพื้นที่เพราะไม่ต้องการต่อสู้ต่อไปแล้วแต่กองกำลัง UN ก็ยังเผชิญหน้ากับการยิงที่ดุเดือด ในขณะที่จุดตกของกลุ่มเรนเจอร์และเจ้าหน้าที่เดลต้าหลังจากไปถึงพวกเขาแล้วพวกเขาก็พบว่าภายในยานพาหนะสำหรับนั่งน่ะไม่มีที่ว่างสำหรับขึ้นไปและแทนที่จะใช้ยานพาหนะเป็นที่กำบังทหารทั้งหมดถูกบังคับให้เดินเท้าออกจากเมืองเดินตามรถไปเรื่อยๆจนไปถึงสี่แยกฮาวาดิกและถนนเนชั่นแนลซึ่งเป็นแยกที่ขบวนรถต่อสู้อย่างหนักหน่วงก่อนหน้านี้ ในขณะที่ทหารเดินเท้าไปเรื่อยๆมีการหยุดพักเป็นระยะระยะส่วนบางคันก็ไม่รู้ว่ามึงจะรีบไปไหนนะครับก็ได้มุ่งหน้าไปยังสนามกีฬาโมกาดิชูก่อนเพื่อนเลยโดยเป็นการปล่อยเพื่อนทิ้งไว้ข้างหลังซะงั้นแทนที่จะใช้รถเป็นกำบังให้ทหารสหรัฐแต่โชคยังดีที่มี AH-1 Cobra นะครับและ Little Bird คุ้มหัวพวกเขาตลอดการเดินเท้า ในขณะเดียวกันรถถังจากปากีสถานก็ได้ไล่ตบอาคารที่พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ยิง RPG ลงมาพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโผล่ออกมาจากหน้าต่างบานไหน10 นาทีต่อมายานพาหนะก็มาถึงความปลอดภัยของฐานทัพปากีสถานและโรงพยาบาลสนามที่จัดตั้งขึ้นการต่อสู้สิ้นสุดลงในเวลา 6:30 น.ของเช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมกองกำลังสหรัฐในที่สุดก็ถูกอพยพไปยังฐานทัพ UN เมื่อถึงเวลา 7 นาฬิกาผู้รอดชีวิตทั้งหมดก็มาถึงฐานที่มั่นอย่างปลอดภัยที่สถานีช่วยเหลือในสนามกีฬาบนถนน 21 ตุลาคม ผลจากการต่อสู้ 18 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับร่างอันไร้วิญญาณของทหารสหรัฐที่เสียในความขัดแย้งลูกเรือของ Black Hawk Super 6 4 และผู้ปกป้องของเขาหน่วยเดลต้าฟอร์สจ่าสิบเอกกอร์ดอนและจ่าสิบเอกชูกัสถูกลากตัวไปตามท้องถนนในเมืองโมกาดิชูจากฝูงชนผู้โกรธแค้นที่ถูกพบเห็นจากทหาร UN ส่วนทหาร SNA ที่จริงแล้วไม่ค่อยได้มีผลงานกับเหตุการณ์นี้เท่าไหร่นะครับหลังจากจบเรื่องเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วต้นตอของความโกรธแค้นของชาวบ้านน่ะมันเริ่มต้นขึ้นมาจากวันที่ 12 กรกฎาคมโดยทหารจากสหประชาชาติได้โจมตีอาคารที่มีผู้นำศาสนาอาวุโสจำนวน 73 คนอาคารดังกล่าวราบเป็นหน้ากองจากเครื่องบิน F-16 นะครับก็นั่นแหละหย่อนไข่ลงไปก่อนที่ทหารจาก SNA จะเข้าไปเก็บกู้ร่างออกมาประกอบพิธีตามศาสนาของพวกเขาด้วยความโกรธแค้นดังกล่าวที่สูญเสียผู้นำศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละครับชาวบ้านและทหารจาก SNA ก็เริ่มโจมตีทหารจากสหประชาชาติแบบจริงจัง ส่วนกลุ่มชาติพันธมิตรก็เรียกร้องให้กลุ่มนักรบทั้งหลายแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและเชลยศึกด้วยกันตามหลักศาสนาอิสลามวันที่ 6 และวันที่ 7 ตุลาคมประธานาธิบดีสหรัฐบิลคลินตันก็สั่งการยุติปฏิบัติการพร้อมกระจายคำสั่งให้หน่วยอื่นๆถอนทหารออกจากโซมาเลียตามสเต็ปวันที่ 9 ตุลาคมก็บินไปเจรจาแลกตัวเชลยศึก ภายหลังจากการถอนตัวของสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรที่เตรียมตัวมาเป็นระยะเวลา 1 ปี UNOSOM 2 ก็ได้แตกกระจายในโซมาเลียมึงไปบริหารจัดการบ้านเมืองเองและกันจ้าการถอนตัวของชาติพันธมิตรนำไปสู่การก่อตั้งรัฐบาลท้องถิ่นที่ได้รับแรงผลักดันทั่วทั้งโซมาเลียเช่นศาลอิสลามในท้องถิ่นและการบริหารภูมิภาคการพัฒนาประเทศก็ค่อยๆเสถียรขึ้นและเติบโตทางเศรษฐกิจไปจนถึงปี 2000 ก็โตอย่างช้าๆสงครามกลางเมืองของโซมาเลียที่ยาวนานนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1 ล้านคนโดยโซมาเลียยังคงเป็นประเทศอันดับล่างสุดของประเทศพัฒนาน้อยที่สุดในโลก การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาปี 1994 สหรัฐอเมริกาไม่ได้ตัดสินใจส่งทหารเข้าไปแทรกแซงก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ยังคงหลอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน 1 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของ Battle of Mogadishu ได้รับการเล่าขานสืบต่อมา ไม่ใช่เพื่อสรรเสริญวีรบุรุษ แต่เพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียสละ และย้ำเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของสันติภาพที่ไม่เคยมีราคาถูก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง